สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ และก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ รับชมคลิปที่ผ่านๆมานะคะ วันนี้แม่หมอ OPELCAT TAROT จะมาดูดวง ความรัก ของคนที่ เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนมิถุนายน 2560 ค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เจ้าชะตาเดือนนี้ได้เดอะสตาร์นะคะ ช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แรง นะคะ คุณเป็นคนที่ดึงดูดเพศตรงข้าม นะคะ หลายๆอย่างดูสวยสดงดงาม หวังความรักเอาไว้แบบครบถ้วนสมบูรณ์ ออกจะ ดูหวังไว้มากเกินไปด้วย ส่วนคู่ของคุณได้ Strength นะคะ Strength เนี่ย คู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่แข็งกว่าคุณ คู่คุณเนี่ยมีพลังมีอำนาจ ชอบออกคำสั่งของคุณ ชอบออกคำสั่งกว่าคุณ คล้ายๆว่า เขาไม่ค่อยตามใจคุณนะคะ แต่ว่าเขารักคุณนะคะ แต่ด้วยความว่าเขา ออกจะบ้าบิ่นหน่อย ขี้โมโหเจ้าอารมณ์ ชอบบงการชีวิตคุณ ส่วนคุณเนี่ย ก็ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ คุณเป็นฝ่ายตาม คุณเป็นฝ่ายยอมเขา เพราะว่าเขา ชอบ เอาแต่ใจตัวเอง ถ้าไม่ได้อย่างใจก็หงุดหงิดขี้โมโหนะคะ คุณสองคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ตรงกันข้ามกันเลยค่ะ คนหนึ่งแข็ง คนหนึ่งอ่อน คุณก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมฉันก็ยอมคุณ ฉันก็ตามใจคุณ แต่ว่าคู่ของคุณน่ะกลับเอาแต่ใจตัวเอง ไม่ค่อยยอมอยู่ใต้อานัตคุณสักเท่าไหร่ ถ้าคุณถามจุกจิกจู้จี้ เพราะคุณเป็นคนอ่อนไหว และก็ขี้สงสัย เขาก็จะชอบดุคุณ นะคะ บางทีอาจจะขึ้นเสียงกับคุณบ้าง ก็เลยเป็นเหตุทำให้ เดือนมิถุนายนนี้มันจะมีเรื่องของปากเสียงเกิดขึ้น ไม่ค่อยลงรอยกันค่ะ มันทำให้เกิดความสัมพันธ์เริ่มเกิดรอยร้าวฉานนะคะ เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับ คู่ของคุณหรือแฟนคุณเนี่ย เดือนมิถุนาเนี่ยให้ระวังนะคะ ระวังเรื่อง เหตุการณ์ทะเลาะ เหตุการณ์ที่จะต้อง มีปากมีเสียง ซึ่งตั้งแต่ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีอะค่ะ ไม่ค่อยสบอารมณ์กัน คล้ายๆว่า ใกล้จะตัดสินแล้วค่ะ ว่า เอ๊ะ ฉันจะเอายังไงกับคุณดี จะอยู่กันต่อไปดีไหมเนี่ย หรือจะต้องทนต่อไป ใบที่4เนี่ย คุณได้9 Nine of Pentacles นะคะ หมายความว่า ถ้าใครได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่แล้วอาจจะอยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีวี่แววว่า อาจจะต้องเสียคู่รักไป คุณเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยอยากใช้เงิน อยากใช้เงิน อยากมีความสุข หาความสุขให้ตัวเองมากกว่า ไม่ค่อยเอาอกเอาใจคู่รักของคุณ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ทะเลาะกัน เช่น คุณใช้เงินฟุ่มเฟือย คุณอยากซื้อของอะไรมาประโคมตัวเอง นะคะ อยากหาความสุขใส่ตัวเอง แล้วก็ใช้เงินเก่งค่ะ ต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ ได้ Three of Swords ก็คือดาบ คือตอนนี้มีปัญหาเรื่องหัวใจนะคะ มีปัญหาเรื่องความรักมากๆเลย เกี่ยวกับคู่ชีวิต คือ คุณไม่ลงรอยกันเนี่ย ตั้งแต่เรื่องเล็กยันเรื่องใหญ่เลยค่ะ เรื่องเล็กๆก็เป็นปัญหาละ กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นมาได้ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนเรื่องใหญ่เนี่ยก็เป็นปัญหาซึ่งแก้ไม่ตก นะคะ ถ้าทางเดือนนี้มิถุนาคนเกิดวันอาทิตย์จะมีปัญหาเรื่องความรักมากเลยนะคะ งานเข้าเลยล่ะค่ะ ตัวคุณเองตอนนี้คุณก็ไม่อยากจะ มีเรื่องทะเลาะถึงความบาดหมางใจ จากการมีปากมีเสียงกันแล้วเนี่ย แล้วมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ยนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่า อยากที่จะพัก เหมือนพักรบอะค่ะ หรือว่าปล่อยวางเรื่องนี้ไว้ก่อน ยังไม่อยากจะยุ่ง ยังไม่อยากแก้ไข บางทีก็อยากให้มันจบๆไป บางคู่นี่ก็ถึงขั้นว่า ถึงจะอยู่บ้านเดียวกัน ก็อาจจะไม่มองหน้า หรือบางที อาจจะคิดว่า เราควรจะแยกกันอยู่ก่อนดีไหม อยากพักหัวใจเพราะว่าคุณน่ะเหนื่อยล้าเหลือเกินนะคะ ในภาพเนี่ย เหนื่อยล้ามากเลย อยากหาความอบอุ่น เหมือนคุณขาดความอบอุ่น อยากพัก ความรักเนี่ยมันมา ได้ยาวนานพอสมควร จากที่คบกันมาเนี่ยได้ระดับต้นๆเนี่ย ก็ถือว่าคุณลงทุนอะไรไปเยอะ แล้วก็ใช้เวลานานที่จะดูใจกัน หรือว่าใช้ชีวิตครองคู่กัน มาในช่วงที่มันนานพอสมควรแล้ว พยายามประคองชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณมานาน เรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะคะ เรื่องนี้มันสะสมมานานแล้ว มันรู้สึกว่าเหมือนจะดีแต่ว่ามันก็ไม่ดี ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้คุณเนี่ย มีความรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยาก อยากจะเลิกกันนะคะ ก็อีกนั่นแหละค่ะ Ten of Swords เนี่ยค่ะ ตอนเนี้ย คุณที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงนี้ มีปัญหาเรื่องความรักอย่างมาก ซึ่งมองแล้วไม่อาจจะแก้ไขได้ มันเป็นความเครียด เป็นความกัดกุม เป็นความเจ็บช้ำ คุณย้อนกลับไปคิดถึงสิ่งเก่าๆที่เขาทำกับเรา เหมือนกับว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรม เหมือนกับว่าเขาเอาเปรียบเรา ทุกอย่างมันรู้สึกว่าคนหนึ่งทุ่มเทแต่อีกคนหนึ่งทุ่มเทและตามใจ ส่วนอีกคนก็เอาแต่ใจ นะคะ ชอบออกไปสังสรรค์ เช่นว่าชอบออกไปสังสรรค์กับคนข้างนอก มากกว่าให้ความสำคัญกับตัวคุณ ตัวคุณเนี่ย คือเหมือนกับความรักที่เขาได้คบหากับคุณเนี่ย ถึงคุณจะเป็นคนดูสวยดูหล่อ ดูดี แต่เวลา ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว หรือได้ มาพบมาเจอกันเนี่ย ก็มักจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เป็นปากเป็นเสียง คล้ายๆว่าทัศนคติไม่ตรงกัน ทำให้เกิดความร้าวฉาน ซึ่งเกินกว่าจะเยียวยา คุณมีความรู้สึกว่า เดือนมิถุนาเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์จะเจอ เรื่องความรักที่ ภาพรวมแล้วคือไม่ดีเลยค่ะ ใบสุดท้าย ได้ Princess of Cups คุณเกิดวันอาทิตย์ในตอนนี้นะคะ อยากที่จะ คือคุณเริ่มทบทวนแล้วค่ะ ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา สิ่งความรักที่คุณผ่านมาที่คุณใช้ชีวิตกับเขาคุณเก็บรายละเอียดทุกอย่างขึ้นมา แล้วเอามาคิดคำนึงว่าเอ๊ะ ยังไงฉันจะยอมคุณต่อไปดีไหม ฉันเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกเศร้าค่ะ รู้สึกเศร้า รู้สึกอิน รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สวยงามไปอย่างที่ตัวเองคิด ความรักอันเนี้ย ความรักกับคู่ของคุณคนเนี้ย เนี่ยค่ะ ไพ่ขึ้นมาไม่ดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาบ้าพลัง เขาบ้าอำนาจเนี่ยค่ะ อันนี้ตัวคุณนะคะ อันนี้เขานะคะ เขาเอาแต่ใจตัวเองค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่เขาต้องการ แต่ว่าความรู้สึกที่คุณต้องการจากเขา คุณจะไม่ค่อยได้รับกลับมา ไม่สมน้ำสมเนื้อกันนะคะ คุณได้เดท หมายถึงความสัมพันธ์อาจจะใกล้สิ้นสุดลงแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ คุณได้3ดาบนะคะ ความสัมพันธ์ที่ คล้ายๆว่าต้องหยุดหรือยุติ มีเกณฑ์ที่จะเลิกกันสูงค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าไพ่ Nine of Pentacles ขึ้นเนี่ย นะคะ กับ3ดาบเนี่ย อันนี้ตัวคุณนะคะ ความรักของคุณดูสวยงามมากเลย แต่แฟนคุณน่ะเป็นคนที่เหมือน คุณอ่อนโยนตามใจ แต่เขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง อารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิด พูดจาก็ไม่ลงรอย ความสัมพันธ์ คล้ายๆว่า แต่เขารักคุณนะคะ แต่คุณก็รักเขานะ แต่มันเป็นเรื่องของเวรกรรมค่ะ คือ มันมีปัญหาเข้ามาค่ะ คือ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเขามีคู่ใหม่นะคะ หรือเขานอกใจคุณไม่ใช่นะคะ แต่เรื่องมันเป็นเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกัน การใช้ชีวิตไม่ตรงกัน คนหนึ่งอารมณ์ร้อน นะคะ คนหนึ่งอารมณ์เย็นนะ